สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในแบบวิดีโอนั่นเองค่ะ ก็หายไปสักพักนึงเนาะเพราะว่ายุ่งนะคะแล้วก็ไม่สบายด้วยค่ะ แต่ว่าวันนี้หายดีแล้วนะคะ ก็ต้องรีบมาจัดทำ howto ในการแต่งหน้าให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่า look นี้นะคะออนตั้งใจทำมากค่ะ นั่นก็คือ look ของการแต่งหน้าให้ติดทนต้อนรับหน้าฝนนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะกังวลว่าอุ้ยช่วงนี้หน้าฝนนะคะ อากาศทั้งร้อนทั้งชื้นนะคะ แต่งหน้าแป๊บนึงก็หลุดถูกไหมดังนั้นนะคะ ในวิดีโอวันนี้ค่ะออนก็จะมีเคล็ดลับแล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการแต่งหน้านะคะ เพื่อให้ติดทนมากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับออนนะคะออนรู้สึกว่ามัน work นะคะ จากสมมุติว่าจะต้องเติมแป้งทุก 4-5 ชั่วโมง ก็อาจจะลากยาวมาได้เป็น 7-8 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็ขึ้นอยู่กับผิวของแต่ละคนอีกเช่นกันค่ะ ยังไงไปดูกันได้เลยค่ะ ออนก็จะเริ่มด้วยมอยเจอไรเซอร์ค่ะ โดยจะเลือกเป็นเนื้อเจลนะคะ เพื่อให้ซึมซับง่ายนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะตามด้วยกันแดดเนื้อมูสค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าอยากจะใช้ BB ครีมหรือว่าใช้รองพื้นก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลย แต้มทั่วหน้า 5 จุดนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ แนะนำว่าให้ใช้แปรงนะคะ หรือว่าฟองน้ำนะคะ เกลี่ยแบบนี้ค่ะ การใช้ฟองน้ำเกลี่ยนะคะ จะช่วยให้กันแดดรองพื้น BB ครีมที่เราทาลงไปนะคะ ติดทนมากขึ้นค่ะ แถมได้ look ที่ธรรมชาติกลืนแล้วก็เนียนไปกับผิวด้วย ใช้ฟองน้ำนะคะ ค่อยๆเกลี่ยเหมือนเดิมค่ะ โดยเราจะใช้ตรงหัวแหลมๆนะคะ เพราะว่าจะเข้าไปตามซอกเล็กๆได้ดีกว่าค่ะ ขั้นตอนต่อมาที่ขาดไม่ได้ค่ะ ก็คือการฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะ เพราะว่าการฉีดสเปรย์น้ำแร่เนี่ยช่วยให้เครื่องสำอางนะคะ ติดทนมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะแป้งนะคะ จะติดแล้วก็หลุดได้ยากขึ้นค่ะ ฉีดเสร็จแล้วนะคะ ปล่อยให้ผิวหมาดๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยลงแป้งค่ะ มาถึงขั้นตอนของการลงแป้งค่ะ วันนี้เราเลือกใช้แป้งฝุ่นผสมรองพื้นนะคะ หรือว่าใครจะใช้แป้งฝุ่นแป้งพับก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบ ค่อยกดพัฟนะคะ ลงไปกับผิวค่ะ แล้วก็กดย้ำที่เดิมค่ะ วิธีนี้นะคะจะช่วยให้ผิวนะคะ เรียบเนียนนะคะ สีผิวเสมอกันนะคะ ที่สำคัญเครื่องสำอางนะคะ ติดทนนานขึ้นค่ะ ไม่ต้องเติมแป้งบ่อยๆ มาถึงขั้นตอนการเขียนคิ้วนะคะ วันนี้ออนก็ใช้ที่เขียนคิ้วที่เป็นแบบเนื้อครีมค่ะ เพื่อให้ติดทนนะคะ ที่สำคัญกันน้ำไม่ต้องกลัวเจอฝนแล้วหลุดเลยค่ะ ออนจะเริ่มวาดโครงคิ้วนะคะ จากตรงกลางก่อนค่ะ เสร็จแล้วลากไปหางนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะลากจากข้างบนค่ะ แล้วก็ลากมาบรรจบกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะค่อยๆใช้ตัวครีมนะคะ เติมในช่องต่างๆของคิ้วเรานะคะ ให้เต็มขึ้นค่ะ ข้อดีของที่เขียนคิ้วที่เป็นเนื้อครีมนะคะ ก็คือจะเขียนแล้วได้คิ้วนะคะ ที่เป็นรูปทรงค่อนข้างชัดนะคะ ติดทนนะคะ ที่สำคัญจะลงน้ำโดนฝนก็ไม่เป็นไรเลย หลังจากนั้นนะคะ ออนจะใช้ที่เขียนคิ้วเนื้อครีมตัวเดิมนะคะ ในการทำ shading ให้กับสันจมูกของเราค่ะ ใช้นิ้วนะคะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ เนื้อครีมนะคะ ให้ไปตามสันนะคะ ลากขึ้นมาถึงหัวคิ้วค่ะ เพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติ หลังจากนั้นนะคะ เติมไฮไลท์สีขาวเบาๆตรงสันจมูกค่ะ เติมตรงหน้าผากเล็กน้อยนะคะ เพื่อความมีมิติค่ะ แล้วก็ปัดส่วนที่เหลือนะคะ ใต้ดวงตาเลยค่ะ เพื่อให้ตาดูสดใสนะคะ ไม่คล้ำไม่แพนด้านั่นเอง ขั้นตอนต่อมานะคะ ออนก็จะลง blush on ค่ะ วันนี้ออนเลือกใช้เป็นแบบ stick นะคะ ซึ่งก็จะเป็นเนื้อครีมนั่นเองค่ะ ช่วยให้ติดทนนานขึ้นด้วยนะคะ หลายๆคนน่าจะเจอปัญหากันกับเวลาที่เราใช้มือนะคะ เกลี่ยพวก blush on ที่เป็นเนื้อครีมนะคะ สุดท้ายกลายเป็นปื้นนะคะ การใช้ฟองน้ำเนี่ยจะช่วยให้เกลี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะ ได้ look ที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าใครที่อยากได้ผิวที่ดูฉ่ำวาวนะคะ ก็ไม่ต้องลงแป้งฝุ่นทับก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใครชอบผิว matte แบบออนนะคะ ก็ลงแป้งฝุ่นทับเล็กน้อยค่ะ ขั้นตอนของการลงอายแชโดว์นะคะ ออนจะเลือกใช้อายแชโดว์เนื้อครีมลงก่อนค่ะ เพื่อให้อายแชโดว์ที่เป็นเนื้อฝุ่นนะคะ ติดทนนะคะ อยู่นานแล้วก็สีชัดเจนค่ะ หรือว่าใครจะใช้เป็น eye primer ก็ได้นะคะ เราใช้นิ้วค่อยๆเกลี่ยนะคะ แล้วก็ใช้นิ้ว tap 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 ให้ทั่วเปลือกตาอย่างนี้ค่ะ ใครที่มีปัญหาหนังตามันนะคะ และต้องการแต่งหน้าให้อยู่เช้าเย็นๆนะคะ แนะนำเลยค่ะ ใช้อายแชโดว์ครีมนะคะ ลองก่อนนะคะ จะช่วยให้ติดทนสุดๆเลย เสร็จแล้วนะคะ ออนก็จะตามด้วยอายแชโดว์ฝุ่นค่ะ วันนี้ออนจะเขียนขอบตาบนด้วยอายไลเนอร์หัวเมจิกนะคะ ค่อยๆลากจากข้างหน้านะคะ ลากมาครึ่งทางนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเป็นมือใหม่กลัวว่าหางจะยาวไปนะคะ เราจะเริ่มมาเขียนเส้นด้านหลังกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ลากจากด้านหลังนะคะ มาประจบกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ค่อยๆเติมช่องได้เลยค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้หมดห่วงเลยค่ะว่าอายไลเนอร์นะคะจะลากยาวไปถึงขมับนะคะ เพราะว่าเราป้องกันไว้ก่อนแล้วนั่นเอง มาต่อกันที่อายไลเนอร์สำหรับขอบตาล่างนะคะ ออนใช้แบบดินสอนั่นเองค่ะ ถ้าต้องการเขียนชิด waterline นะคะ ให้ใช้นิ้วโป้งนะคะ ดึงหนังตาลงมาเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ค่อยๆเขียนค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้เขียนได้ชิดเลยค่ะ ทำวิธีเดิมนะคะ อีกข้างหนึ่งค่ะ แน่นอนว่าหน้าฝนนะคะ เราก็ต้องกลัวอายไลเนอร์ไหลเลอะถูกไหมคะ ดังนั้นออนจะใช้อายไลเนอร์ที่เป็นหัวเมจิกนะคะ ที่ออนใช้สำหรับขอบตาบนในตอนแรกนะคะ เขียนทับขอบตาล่างอีกครั้งค่ะ รับรองว่าวิธีนี้นะคะ ช่วยให้อายไลเนอร์อยู่ทนขึ้นมากๆเลยค่ะ ค่อยๆเขียนทับไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ออนจะใช้แป้งฝุ่นนะคะ กดทับค่ะบริเวณขอบตาตรงนี้นะคะ เพื่อป้องกันการไหลเยิ้มของอายไลเนอร์อีกทีค่ะ วันนี้ออนจะเลือกการปัดมาสคาร่าแทนการติดขนตาปลอมนะคะ เพราะว่าเผื่อฝนตกเนี่ยกาวขนตาปลอมหลุดขึ้นมาแย่เลยนะคะ แน่นอนว่ามาสคาร่าที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบกันน้ำค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องฝนแน่นอน วันนี้ออนก็จะเลือกใช้ลิปสติกเนื้อ matte ค่ะ หรือว่าเนื้อด้านนะคะ เพราะว่าจะติดทนกว่าแล้วก็ปกปิดด้วยนะคะ ทาก่อนชั้นแรกนะคะ เสร็จแล้วใช้นิ้วมือนะคะ ค่อยๆกดเบาๆค่ะ เพื่อให้สีนะคะติดทนนะคะ แล้วก็ได้ริมฝีปากที่เรียบเนียนด้วยค่ะ ทับรอบที่2ค่ะ ดูวิดีโอกันจบแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ยังไงลองไปทำตามกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ